เมื่อก่อนเป็นโรงงานสกัดเล็กๆ แต่ตอนนี้ก็ขยายใหญ่ขึ้น แล้วก็ได้มีน้ำมันปาล์มดิบขาย แล้วก็เอาน้ำมันปาล์มดิบตัวเนี้ยไปพัฒนาต่อยอดเป็นน้ำมันปาล์มแดง น้ำมันพืชบริโภค แล้วก็ล่าสุดก็ได้เอาน้ำมันปาล์มแดงตัวเนี้ยไปเป็นสารตั้งต้นในการผลิตภัณฑ์เป็นเครื่องสำอาง ซึ่งมีพร้อมจำหน่ายในตลาดตอนนี้ ซึ่งเป็นโลชั่นก็เป็นที่สนใจของลูกค้าและก็ของของประชาชนทั่วไป โดยได้รับความร่วมมือจากวิทยาลัยเทคนิคกระบี่ครับผม
การผลิตกำลังการผลิตของที่นี่เท่าไหร่
กำลังการผลิตที่นี่ตอนนี้กำลังการผลิตของโรงงานตอนนี้อยู่ที่ สามสิบ ตันปาล์มร่วงต่อวันครับผมได้ได้ขยายจาก สอง ตันทลายชั่วโมงจากต่อวันมาเมื่อก่อนครับ คือคือการมีโรงงานของโรเก้าเนี่ยมีประโยชน์กับสมาชิกก็เพื่อที่จะเราเราสามารถรู้ต้นทุนที่จะไปต่อรองราคากับโรงงานเอกชนได้ โรงงานเอกชนเนี่ยจะไม่เอาเปรียบเราว่าจะซื้อซื้อราคาต่ำเพราะเรามีเรามีโรงงานเล็กก็จริง แต่เรามีจุดคุ้มทุนเรามีราคาทุนที่จะไปต่อรองได้ครับ
เมื่อกี้ผลผลิตมีใครมารับซื้อต่อ
ผลผลผลิตของที่นี่เนี่ยเป็นไอเป็นน้ำมันปาล์มดิบเนี่ยเราจะส่งให้ส่งขายให้กับโรงงานชุมนุมสหกรณ์เพราะว่าสหกรณ์เองก็มีโรงใหญ่อยู่เป็นชุมนุมสหกรณ์ปาล์มสวนชาวสวนปาล์มเนี่ยครับแต่แล้ววัตถุดิบของเราเนี่ยมันจะมีน้อยผลิตภัณฑ์ที่เป็นน้ำมันปาล์มดิบเนี่ยเราจะไปฝากขายกับชุมนุมครับผม
เดี๋ยวคุณ